เดี๋ยวลุงขอไปล่าสัตว์ต่อ ถ้ากลับมาเห็นก็จะมาแบ่งด้วย ตามนี้นะ
โอเค
อีกสักแป๊บหนึ่งข้าก็จะกลับแล้ว
กลับแล้วเหรอ
ใช่
นั่งรอก่อนก็ได้ เดี๋ยวลุงขอ ไปหาสัตว์ป่ากันต่อทุกคน เพราะว่ามายังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะ เอ้ยตรงนี้มีต้นไม้ต้นใหญ่ด้วยทุกคน เดี๋ยวลุงเนี่ย จะซูมเข้าไปดูก่อนนะ เห็นใช่ไหมทุกคน ตอนนี้ฝนเนี่ยเริ่มตกขึ้นมาเรื่อยๆ ขอบอกว่าตรงนู้นมีทางเดินด้วย เอ้ย หายไปไหนแล้ววะ ผ่านแป๊บเดียวหายไปแล้วทุกคน มันใช่เหรอ ก็ต้องขอทักทายทุกคนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผม <coughs> ตาสิงเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอก ลุงเนี่ยว่าจะมาหาสัตว์ป่านะ ในวันนี้ ได้เปลี่ยนที่ใหม่ซึ่ง ตอนนี้ก็อยู่แถบ เนินเขา ซึ่ง ไม่รู้ว่ามันจะมีสัตว์ป่าไหมแต่ แถวนี้อาจจะเยอะนะครับ ถ้าเกิด เจอขึ้นมาเนี่ยก็ถือว่าดีนะ แต่ถ้าไม่ได้กลับบ้านน้อยๆเนี่ย ก็คงเป็นเรื่องที่แย่มากเลย เดี๋ยวเราเนี่ยจะรีบเดินทางกันดีกว่า <coughs> ก่อนจะไปดูคลิปก็ฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะ รีบเดินไปเลยกว่า ตอนนี้ ก็นะครับ <coughs> ตอนนี้เราเนี่ยไปเจอ กองไฟของใครก็ไม่รู้นะ ซึ่งคาดว่าน่าจะผ่านมา วันสองวัน นี่ก็จะเป็นทางไปนะครับที่ ลุงเนี่ยไม่เคยมาทางนี้มาก่อน แต่ นี่นะ จุดที่เราบอกเลย ว่า มันเป็นหน้าผา ซึ่งตรงนี้มันจะมี รูมอะไรก็ไม่รู้นะเดี๋ยวลุงเนี่ยจะพาไปดูก่อน ทุกคน ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มาเจอเหมือนกัน <coughs> มีเป็นหลุมๆเลยนะครับดูดิ เหมือนกับว่าตรงนี้ ดินเนี่ยจะโถมลงมา จนทำให้ข้างล่างเนี่ย เป็นนะ เหมือนกับว่า ตรงนี้ จะมีคนมาพักก่อนนะทุกคนนะ ระหว่างนี้เราเนี่ยอยู่ที่ ดงไผ่น้ำ ซึ่ง แถวนี้จะมี นายพรานเนี่ยล่าสัตว์บ่อยนะ เหมือนกับตรงโน้นจะมีทางขึ้นด้วยนะครับ เมื่อกี้มีเสียงอะไรก็ไม่รู้นะ ดังอยู่ข้างล่างตรงโน้นนะทุกคน เดี๋ยวเราเนี่ยจะลงไปดูก่อน เสียงมันมีอะไรตัวอะไรร้องนะ ก็นะทุกคนนะ ลุงมาลงมาเมื่อกี้ไม่เห็นมีอะไรเลย เดี๋ยวเราจะกลับไปยังจุดเดิมกันก่อน ใครกันทุกคนนะนะ สวัสดี ได้ยินไหม
แกมาหาใครเหรอ
แค่แวะมาหาสัตว์ป่า แล้วมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
เพิ่งเมื่อกี้เอง
เมื่อกี้เหรอ
ใช่
เมื่อกี้มาตรงนี้ทำไมไม่เห็น เพิ่งจะมาเมื่อกี้แล้วก็โดนดึง เดินลงไปข้างล่างก็กลับขึ้นมา แล้วมาจากทางไหน
ทางนู้น ทางนู้น
ตรงไหนนะ
ทางนู้น
ทางนู้น
ข้างบนเขานู่นไง
ใช่ตรงนี้ไหม
ใช่
ใช่แน่ๆเลยทุกคน ว่าแล้วเมื่อกี้มันมีทางเดินขึ้นไปนะ เหมือนจะเป็นทางเดินขึ้นไปบนหน้าผา จะเป็นร่องเลยนะครับ แล้วมาเมื่อกี้เนี่ย เห็นลุงไหม
ไม่เห็น
เห็น
สรุปเห็นไหม
เห็น
เห็น
แต่ลุงไม่เห็นพวกเองนี่ ตอนนี้ฝนตกแล้ว ไม่กลับบ้านกันหรือ ทำไม
ข้าจะพักอยู่ที่นี่สักแป๊บหนึ่งแล้วข้าก็กลับเอง
ใจเย็นๆไม่ต้องขึ้นเสียงก็ได้ แล้วข้างหน้านี้เนี่ย พอจะบอกได้ไหม มันคือบ่ออะไร
มันคือบ่อที่มันเป็นรูหิน
เสียงอะไรนั่นน่ะ เมื่อกี้คือเสียงอะไรเหรอ
น่าจะเสียงสัตว์ป่า
มันแปลกๆด้วยนะ
ข้าก็ได้ยินเหมือนกัน มาจากทางนู้น เห็นได้ยินเสียง รอยเท้าของสัตว์ป่าเดินมา น่าจะเป็นหมูป่า
ตรงไหนนะ
ทางนู้น
ตรงนู้นใช่ไหม
ใช่ น่าจะเป็นลูกหมูป่า
เดี๋ยวลุงเนี่ยขอถามพวกเองก่อน ตรงนี้ไม่มีคนเคยมาพักใช่ไหม
ใช่
น่าจะเป็นนายพรานแหละ เห็นไม้เนี่ยตัด ถูกตัดทิ้งไว้หลายท่อนเลยนะ เหมือนกับตรงเนี้ยจะมีคนมาอยู่ด้วยทุกคน ตอนนี้นะครับทุกคน ฝนเนี่ยเริ่มตกลงมาแล้ว พวกเองยังไม่กลับหรือ ฝนเนี่ยเริ่มตกแรงแล้วนะ
เดี๋ยวพวกข้ากลับเอง
แล้วแกไม่กลับเหรอ
เดี๋ยวก็กลับ แต่ขอไปหาสัตว์ป่าก่อน
ระวังหมาป่านะที่นั่นมีหมาป่าด้วย
ใช่เหรอ
ใช่ ข้าเนี่ยเคยเห็นแล้วหนีมาเกือบไม่รอดเลย
แล้วพวกเองสองคนเป็นใครกันเนี่ย
เป็นกุมาร
จริงหรือ
ใช่
ใช่
นี่มันที่ แป๊บหนึ่งนะลุงขอคิดก่อน เดี๋ยวทุกคนนะ ลุงว่าลุงมาคนละที่กัน แต่มาเจอกุมารได้ยังไงก่อน อาจจะโดน เล่ห์เหลี่ยมก็ได้นะ เราจะไม่เชื่อเขาตอนนี้ งั้น ลุงเนี่ยจะไม่รบกวนแล้ว เดี๋ยวจะเดินทางต่อ เดี๋ยวหลังจากนี้ ลุงจะไปแล้ว ขอให้พวกเองโชคดี นะ เดี๋ยวลุงขอไปล่าสัตว์ต่อ ถ้ากลับมาเห็นก็จะมาแบ่งด้วย ตามนี้นะ
โอเค
อีกสักแป๊บหนึ่งข้าก็จะกลับแล้ว
กลับแล้วเหรอ
ได้
นั่งรอก่อนก็ได้ เดี๋ยวลุงขอ ไปหาสัตว์ป่ากันต่อทุกคน เพราะว่ามายังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะ เอ้ยตรงนี้มีต้นไม้ต้นใหญ่ด้วยทุกคน เดี๋ยวลุงเนี่ย จะซูมเข้าไปดูก่อนนะ เห็นใช่ไหมทุกคน ตอนนี้ฝนเนี่ยเริ่มตกขึ้นมาเรื่อยๆ เขาบอกว่าตรงนู้นมีทางเดินด้วย เอ้ย หายไปไหนแล้ววะ ผ่านแป๊บเดียวหายไปแล้วทุกคน มันใช่เหรอ แล้วไม่เห็นวี่แววว่าจะเดินออกไปด้วย มันใช่เหรอ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ได้ เอาถ้างั้นทุกคนเราจะไม่สนใจเรื่องนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะไป หาของป่ากันต่อทุกคน ก็ จะ ขอตัวเพียงเท่านี้นะครับ หลังจากนี้ต้องไป ใช้ส, สมาธิในการล่าสัตว์ เดี๋ยว ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนต้องขอตัว ลาไปก่อนนะครับ